ท่านใดที่มาแล้วนะครับ สามารถรับประทานอาหารได้เลยนะครับผม แล้วก็ท่านใด ที่ นำพระมานะครับ ก็ เอาออกจากสิ่งที่ห่อหุ้มด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ถาดไว้นะครับ ผมจะได้พิจารณาง่ายหน่อยนะครับผม นะครับ ทางเรานะครับได้จัดเตรียม อุโมงค์นะครับ ป้องกันเชื้อโควิดนะครับ ตามนโยบายของภาครัฐนะครับ สาเหตุที่ไม่ได้กางเต็นท์เพราะว่าเอ่อมันจะกลายเป็นการชุมนุมนะครับ ซึ่งทางทางเขตเขาได้บอกเรามาอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยต้องมีการจัดเตรียมนำโต๊ะไว้ ตามจุดต่างๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันเลยนะครับผม ครับขอบคุณครับ เชิญครับพี่ ปู่สุขโลหะมณฑลเล่นเท่าไหร่ ถ้าเผื่อว่าสวยๆนะครับถูกใจผมเนี่ย เอ่อหลักล้านนะครับ ถ้าถูกใจผมนะสวยๆสวยๆนะหลักล้านผมซื้อนะครับปู่สุขนะครับ ไม่ได้ ขอบคุณมากนะ ไม่ได้ ขอบคุณมากนะ ไม่ได้เลย ขอบคุณครับ เชิญด้านในครับ มันมีราคาไง ไม่ได้เล่นเลยพี่ใช่ใช่ครับ ส่วนใหญ่จะแท้นะแต่ว่ามันไม่ไม่ไม่นิยมเลยพี่ ยุคหลัง ดีไหม โอ้โหดูคืนขอบคุณครับ อันนี้ไม่เก่าพี่อย่างนี้ไม่เก่า อย่างนี้ไม่เก่า
ไลฟ์สดอยู่นะคะพี่ดูพระผ่านไลฟ์สดไปก่อนนะคะพี่เพื่อฆ่าเวลานะคะจะได้ไม่เสียเวลาเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
พี่ห้อยพระอะไรอ่ะห้อยอะไร เอาด้วย เอาไหม ดูเลยดูเลย เอาไปเลย เดี๋ยวลองขยะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ถ้าเกิดว่ามันนี่ฮะมันจะเทเออของมันจะมีชั้นอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เป็นร่องๆเลย
แล้วปูต้องเททีหลังแล้วมันดี เทใส่เลย
นี่อันนี้ดินฝรั่ง เนี่ยคืออย่างเงี้ยดินเรียกดินฝรั่ง เข้าใจปะ เขาเรียกดินฝรั่ง มันจะดำๆมันทำทำดำๆสามพัน ประเดิมเลยเนี่ยไม่ได้ซื้อสักคนเลยเนี่ย เออซื้อดีนะโถ ได้แล้วพี่ เออ พี่ลองคิดก่อนเพราะว่ามันมันยุคมันไม่มันไม่ได้นี่มากไง เออ ได้ซื้อแล้วนะได้ซื้อแล้วนี่ได้ซื้อแล้วนี่ ได้ซื้อแล้วนี่ <laughs>
ค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่ครั้งนี้เป็นการตรวจเช็คพระครั้งที่สิบสองของทางร้านคุณพระคุ้มครองนะคะของคุณอ้วนลอยฟ้านะคะพี่วันนี้ลูกค้าที่เอาพระมาเช็คนะคะอาจจะติดตามคุณอ้วนจาก Facebook คุณพระคุ้มครองนะคะหรือ ไลน์ แอดคุณพระคุ้มครองเก้าเก้านะคะและตอนนี้นะคะคุณอ้วนมีช่อง YouTube นะคะชื่อว่าอ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองนะคะพี่เข้าเข้าไปดูติดตามคุณอ้วนได้ในทางสามช่องทางนะคะพี่ตอนนี้นะคะช่วงโควิดนะคะทางร้านของเรามีมาตรการนะคะมีกล่องฆ่าเชื้อนะคะพี่เวลาลูก ค้าเข้ามานะคะ ลูกค้าอยู่ตรงตู้ก่อนนะคะ ยกมือหลับตานะคะ ให้ผ่านการฆ่าเชื้อก่อนนะคะพี่ ทางร้านขออนุญาตขอเข้าทีละห้าคนนะคะพี่เพื่อความปลอดภัยของตัวลูกค้าเองแล้วก็ของทางร้านเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฮัลโหลค่ะ วันนี้ทางร้านมี ข้าวกล่องบริการนะคะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกทานได้เลยมีสี่เมนูด้วยกันมีข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวนะคะ พูดแล้วหิว ข้าวข้าวหมูกระเทียมไข่ดาวนะคะ หมูกระเทียมทอดมันนะคะ แล้วก็ข้าวผัดหอยลายไข่ดาวนะคะ พี่ลูกค้าหยิบเลือกทานได้ตามใจชอบเลยนะคะ พี่หรือเอากลับบ้านด้วยก็ได้นะคะ ระหว่างเดินทางนะคะ
มีแค่เนี้ยพี่ มีก็ ไม่ได้เลยพี่พระพิมพ์ไม่ได้ กิ่งแล้ว
อย่างนี้ก็ไม่แพง ถ้าใครอยากใช้
กิ่งที่ไหนที่ไหนพี่ กล่าวสวัสดีนะครับแฟนเพจ เอฟ ซี อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับท่านที่เข้าร่วมกิจกรรมกับทางเรานะครับทั้งครั้งที่สิบเอ็ดและครั้งที่สิบสองนะครับณร้านคุ้มครองแห่งนี้นะครับที่ได้แบ่งปันพระเครื่องให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับเจอกันอีกทีนะครับในวันอาทิตย์ที่ห้ากรกฎาคมนะครับและยี่สิบหกกรกฎาคมพศสองห้าหกสามนะครับที่จะถึงนี้นะครับเราพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมนะครับมากันเยอะๆนะครับตั้งแต่ สิบนาฬิกานะครับถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับเราพบเจอนะครับ ขอย้ำนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ห้า กรกฎาคมนะครับและวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับพบกันที่นี่นะครับ ตั้งแต่ สิบนาฬิกานะครับจนถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับแล้วก็ถ้าเผื่อท่านใดมีพรรคพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องนะครับสามารถนำแนะนำมาให้เราได้นะครับเรามีให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะขั้นต่ำนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่หน้างานของของของเรานะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในสองครั้งนี้นะครับอย่าลืมนะครับพบกันแน่นอนครับผมเจอกันครับผม อ่าอย่าลืมติดตามผมทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวผมนะครับอ้วนลอยฟ้าคุ้มครองนะครับและเพจ Facebook ผม ร้านคุ้มครองบายอ้วนลอยฟ้านะครับและ YouTube นะครับ อ้วนลอยฟ้าคุ้มครองนะครับอย่าลืมนะครับดูด้านล่างนี้เลยเลยครับตรงนี้นะครับติดตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามน้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับผมขอบพระคุณนะครับ